เมื่อครั้งอดีตกาลนานมาแล้ว ในยุคก่อนที่พระเจ้าอู่ทองจะทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยา ในตอนนั้น ราชบัลลังก์สยามประเทศเกิดไร้ซึ่งกษัตริย์ปกครอง เหล่าอำมาตย์ข้าราชบริพารและสมณชีพราหมณ์ทั้งหลาย จึงลงความเห็นว่าต้องทำพิธีเสี่ยงเรือบรรทุกราชกกุธภัณฑ์ ซึ่งประกอบด้วยพระมหาพิชัยมงกุฎ พระแสงขรรค์ชัยศรี ธารพระกรหรือไม้เท้า วาลวิชนี หรือพัดกับแส้จามรี และฉลองพระบาท โดยปล่อยให้เรือแล่นไปตามแม่น้ำ เพื่อเสี่ยงสัตยาธิษฐาน หาผู้มีบุญวาสนามาเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ครั้นเมื่อเรือเสี่ยงทายแล่นตามลำน้ำไปจนถึงตำบลแห่งหนึ่ง อยู่ๆ เรือก็จอดนิ่งสนิท ไม่ยอมขยับเขยื้อนต่อ เมื่อเหล่าอำมาตย์เห็นเช่นนั้น จึงขึ้นจากเรือเที่ยวเดินสืบดู จึงได้พบกับกลุ่มเด็กเลี้ยงโค และหนึ่งในนั้นก็มีเด็กชายคนหนึ่ง ท่าทางฉลาดหลักแหลม พูดจาฉะฉาน เมื่อนำมาให้พรานตรวจสอบ จึงเห็นว่าเด็กผู้นี้มีลักษณะของผู้มีบุญญาธิการสูง จึงรับตัวเข้ามายังเมืองหลวง ทำพิธีราชาภิเษก อัญเชิญให้ขึ้นครองราชสมบัติเป็นมหากษัตริย์ พร้อมกับตั้งพระนามให้ว่าพระเจ้าสายน้ำผึ้ง ซึ่งสาเหตุที่ได้รับพระนามเช่นนี้ นั่นเพราะมีอยู่วันหนึ่ง หลังจากที่พระองค์ได้ขึ้นครองราชย์แล้วทรงโปรดให้ยกขบวนพยุหยาตราไปทางชลมาศพร้อมกับเหล่าเสนาบดี เมื่อเรือแล่นมาถึงวัดปากคลอง ซึ่งเป็นเวลาน้ำขึ้น จึงตรัสสั่งให้จอดเรือพระที่นั่งอยู่หน้าวัด และทรงทอดพระเนตรเห็นรังผึ้งจับอยู่ที่อกไก่ใต้ช่อฟ้าหน้าโบสถ์ พระองค์จึงทรงอธิษฐานเสี่ยงบุญญาธิการว่า ด้วยเดชะบุญญาภิสังขรณ์ของเรา หากเราจะสามารถปกครองไพร่ฟ้า อาณาประชาราษฎร์ให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปได้ ขอให้น้ำผึ้งหยดลงมากลั้วเอาเรือขึ้นไปประทับแทนกำแพงแก้วนั้นเถิด เมื่อตรัสจบ น้ำผึ้งก็หยดลงมากลั้วเอาเรือพระที่นั่งยกขึ้นไปถึงที่ทันที ภาพอันน่าอัศจรรย์นั้นเป็นที่ประจักษ์ชัดแก่สายตาของเสนาบดีน้อยใหญ่ พระเจ้ากรุงไทยจึงเสด็จขึ้นไปนมัสการพระพุทธปฏิมากรในอุโบสถ เสร็จแล้วจึงเสด็จลงเรือพระที่นั่ง จากนั้นเรือพระที่นั่งก็ถอยลงมาตามเดิมได้เอง นับจากนั้นบรรดาภิกษุสงฆ์และเหล่าเสนาบดีจึงพากันถวายพระพรชัย และถวายพระนามพระเจ้ากรุงไทยว่า พระเจ้าสายน้ำผึ้ง ทางฝ่ายเมืองจีนในครั้งนั้นก็ได้เกิดมีหญิงงามผู้มีบุญญาธิการสูงเช่นกัน นางเป็นธิดาบุญธรรมของพระเจ้ากรุงจีน นามว่าเจ้าหญิงสร้อยดอกหมาก เหตุที่ได้ชื่อเช่นนี้เป็นเพราะนางเกิดในจันหมาก ครั้นเมื่อเจริญวัยก็ทรงเป็นเจ้าหญิงที่มีพระสิริโฉมงดงามมาก ซึ่งโหรได้ทำนายว่า เจ้าหญิงนั้นเป็นเนื้อคู่ของเจ้ากรุงสยาม พระเจ้ากรุงปักกิ่งจึงได้มีสารมายังเมืองไทย พระเจ้าสายน้ำผึ้งเมื่อทราบพระประสงค์ของพระเจ้ากรุงจีนจึงบอกกับทูตว่าจะเดินทางไปรับเจ้าหญิงในเดือน 12 ครั้นถึงกำหนด พระเจ้าสายน้ำผึ้งได้เดินทางด้วยเรือเอกชัยไปเพียงลำเดียว แต่ก็สามารถไปถึงเขาไผ่เขตแดนจีนได้อย่างปลอดภัย เหล่าชาวจีนที่ได้พบเห็นก็รู้สึกประหลาดใจและรู้สึกอัศจรรย์ใจยิ่งนัก ที่เรือเล็กๆของเจ้ากรุงสยามสามารถแล่นฝ่าคลื่นลมกลางทะเลใหญ่ แถมยังสามารถรอดชีวิตมาได้อย่างปลอดภัย เสียงเล่าลือกันปากต่อปากของชาวบ้านว่าพระเจ้าแผ่นดินไทยองค์นี้มีบุญญาธิการสูง ดังกระฉ่อนไปจนถึงหูพระเจ้ากรุงจีน พระเจ้ากรุงจีนจึงมีความคิดอยากลองทดสอบว่าพระเจ้าสายน้ำผึ้งจะมีบุญญาธิการสูงจริงหรือไม่ พระองค์รับสั่งให้เสนาบดีไปทูลเชิญพระเจ้าสายน้ำผึ้งให้ขึ้นจากเรือมาประทับที่อ่าวนาคและอ่าวเสือแห่งละ1 คืน ซึ่งทั้งสองอ่าวเป็นที่ที่อันตรายมาก หลังจากนั้นก็ให้ทหารไปสอดแนมดูว่าเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นหรือไม่ แต่เมื่อทหารกลับมารายงานว่า นอกจากจะไม่มีเหตุร้ายใดๆเกิดขึ้นแล้ว ยังมีเสียงดุริยางค์ดนตรีขับร้องเป็นที่ครึกครื้น เมื่อความทราบถึงพระเจ้ากรุงจีน พระองค์จึงมีรับสั่งให้จัดขบวนแห่ออกไปรับพระเจ้าสายน้ำผึ้งเข้ามาภายในพระราชวัง พร้อมทั้งให้ราชาภิเษกกับพระนางสร้อยดอกหมากธิดาบุญธรรมของพระองค์ขึ้นเป็นพระมเหสีของพระเจ้าสายน้ำผึ้ง หลังจากงานอภิเษกเสร็จสิ้น พระเจ้าสายน้ำผึ้งได้ทูลลา พร้อมขอนำเจ้าหญิงสร้อยดอกหมากกลับไปยังบ้านเมืองของตน ด้วยเกรงว่าหากราชบัลลังก์เกิดว่างเป็นเวลานาน เหล่าข้าศึกศัตรูอาจจะยกทัพมารุกรานบ้านเมืองได้ พระเจ้ากรุงปักกิ่งจึงจัดเรือสำเภา5 ลำ พร้อมด้วยบริวารอีก500 คน ขนเครื่องอุปโภคบริโภคตามมาส่งเสด็จจนถึงเมืองสยาม ครั้นถึงบ้านเมือง เหล่าขุนนางผู้ใหญ่ พร้อมด้วยพระราชาคณะราว150 รูป ได้ออกมาต้อนรับที่เกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งต่อมาเรียกว่าเกาะพระมาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อพระเจ้าสายน้ำผึ้งเสด็จมาจนถึงปากแม่น้ำเบี้ย ซึ่งอยู่ท้ายเมือง พระองค์จึงรับสั่งให้พระนางสร้อยดอกหมาก คอยพระองค์อยู่ในเรือสำเภา โดยบอกเหตุผลว่าพระองค์ต้องการเสด็จเข้าไปในพระราชวังก่อน เพื่อจัดเตรียมขบวนเกียรติยศออกมาต้อนรับพระนางสร้อยดอกหมากเข้าเมืองอย่างสมพระเกียรติ แต่ทว่าเมื่อขบวนเกียรติยศมาถึง พระเจ้าสายน้ำผึ้งกลับไม่ได้เสด็จมาด้วยพระองค์เอง พระนางสร้อยดอกหมากจึงไม่ยอมเสด็จขึ้นจากเรือ พร้อมกล่าวว่า มาด้วยพระองค์ก็โดยยาก เมื่อมาถึงพระราชวังแล้ว เป็นไฉนพระองค์จึงไม่มารับ ถ้าพระองค์ไม่เสด็จมารับก็จะไม่ไป เมื่อเสนาบดีนำความไปกราบทูล พระเจ้าสายน้ำผึ้งคิดว่าพระนางหยอกเล่น จึงเปรยขึ้นเล่นๆว่า เมื่อมาถึงแล้วจะอยู่ที่นั่นก็ตามใจเถิด ครั้นเมื่อพระนางสร้อยดอกหมากทราบว่าพระเจ้าสายน้ำผึ้งตรัสเช่นนั้น พระนางก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ครั้นรุ่งเช้า พระเจ้าสายน้ำผึ้งเสด็จมารับด้วยพระองค์เอง พระนางสร้อยดอกหมากจึงตัดพ้อต่อว่าแล้วทำเชิงไปเล่นตัวไม่ยอมตามเสด็จเข้าเมือง พระเจ้าสายน้ำผึ้งเห็นท่าทีเจ้าแง่แสนงอนของเจ้าหญิง จึงนึกสนุกตรัสสัพยอกออกไปว่า เอาละเมื่อไม่อยากขึ้นก็จงอยู่ที่นี่เถิด เจ้าหญิงสร้อยดอกหมากได้ฟังแล้วก็สำคัญผิด คิดว่าพระสวามีตั้งใจจะตรัสอย่างนั้นจริงๆ เพราะไม่มีความรักในตัวของพระนาง ด้วยความน้อยพระทัย พระนางสร้อยดอกหมากจึงวิ่งกลับไปที่เรือแล้วกลั้นพระทัยตาย พระเจ้าสายน้ำผึ้งทันทีที่ทราบเรื่องก็ทรงตกพระทัยมาก พระองค์รู้สึกผิดและทรงเศร้าโศกเสียใจในการจากไปของพระมเหสีเป็นอย่างมาก พระองค์โปรดให้อัญเชิญพระศพของพระนางสร้อยดอกหมากขึ้นมาพระราชทานเพลิงศพที่แหลมบางกระจะ แล้วทรงให้สร้างวัดขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงพระนางสร้อยดอกหมาก โดยตั้งชื่อวัดนี้ว่า วัดพระนางเชิง ส่วนสาเหตุที่ตั้งชื่อว่า วัดพระนางเชิง นั่นเพราะเจ้าหญิงสร้อยดอกหมากทำเชิง หรือทำเล่นตัวไม่ยอมตามเสด็จเข้าเมือง ครั้นผู้คนเรียกขานนานวันเข้า ชื่อวัดพระนางเชิงจึงออกเสียงเพี้ยนเป็น วัดพนัญเชิง มาจนถึงในปัจจุบัน